ค่ะลำไยความสักความสมบูรณ์ของวัวที่สนามบันถาลังนะคะจนวันที่สิบพฤษภาคมนะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะพี่เชยเลยค่ะ
สวัสดีครับ บางมันครับ
ค่ะ ค่ะน้องมาจากวัวชนแดนใต้นะคะว่าพี่ตัวนี้เชยเลยค่ะพี่
กูก้าวว่าเม็ดปูต้นวงเล็บปากก้าว
ผักกานะพี่มาจากไหนคะนี่
ไก่กู้บ้านไม่อุ่นอัตภูมิ
ค่ะว่าตัวนี้อายุกี่ปีได้คะ
หกเจ็ดปีครับ
หกเจ็ดปีนะคะน้องก็เป็นลูกของตัวไหนคะพี่
ไม่ทราบครับ
ไม่สามนะคะน้องก็ชมเด็กกี่ครั้งคะพี่
สองครับ
สองครั้งล่าสุดนานไหนมา
แต่ไม่ดีนี่ครับ
เพไม่หนีนะคะรอบนี้น้องแก้ตัวไม่ครั้งนะ
ครับ
ทางชนของน้องนี่ประเภทไหนคะ
กบเครื่องครับ
ขอบเครื่องนะคะนิสัยของเขาเป็นยังไงคะพี่
ใช้ดี
นิสัยดีนิสัยน่ารักนะพี่เดินน้องวันกิโลได้
ครับ หกเจ็ดโลครับ
หกเจ็ดโลนะช่วงนี้ลดลงแล้วยังคะ
ยังครับ
ยังนะคะค่ะ
เธอ
รอบนี้น้องทุกกูกินย่างกินน้ำดีไหม
กินดีครับ
สมบูรณ์นะ
ครับ
ค่ะเรื่องงานที่มีการเช้าว่าพี่ไปหาเอง
หาเองมั่งถามมั่งครับ
บนเบนไปนะคะรอบนี้พี่บอกว่ามั่นใจมาจากบางกี่เปอร์เซ็นต์ได้
สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ประมาณเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะพี่
ครับหากูจนมั่งครับ
ไฮโคชนนะคะค่ะให้พี่ควักตึ้ง เอฟ ซี แล้วก็คนที่อยู่ทางบ้านของหนองผากาเลยค่ะ
ช่วยเป็นกำลังใจแรงใจครับกูก้าวว่าแปดปูต้นปากเก้าด้วยครับ
ค่ะมาชมชมเชียร์ในมีหน้าที่สนามบันถาลังนะยนวันที่ยี่สิบพฤษภาคมนะตัวนั้นนี่มานาจอนี่คือโกข้าวงามเพชรภูทรลัวผากเก้านะค่ะก็ช่วยเป็นครูที่หนึ่งเดือนพันหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะคะมาส่งแรงแก่แรงเชียร์เบียร์ใช้รับขายรับโกกันด้วยนะขอบคุณมานะคะที่ให้ข้อมูลเข้ามาค่ะ
ครับ